คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นนะคะก็คือนั่งอยู่บนรถแล้วก็เลื่อน เลื่อนโซเชียลเล่นเลื่อน Facebook เล่นแล้วทีเนี้ยเราเห็นแล้วประเด็นอะคืออุ้มใช้รุ่นเนี้ยมานานมากเสร็จแล้วเราก็ได้เจอกับพี่ๆเจ้าของแบรนด์แล้วเขาก็ขอบคุณเราด้วยซ้ำตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้อันนี้แล้วอุ้มรีวิวไปตั้งแต่อุ้มยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ของ Miss Grand Thailand อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าอุ้มไม่ใช่พรีเซนเตอร์อุ้มถ่ายงานเพียงเพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเวทีใช่ค่ะแต่ว่าเราก็คือแฟนของ โฟร์ ยู ทู อยู่แล้วแล้วรุ่นนั้นมันเลิกผลิต เราจะทำยังไงเราก็เลยแคปแล้วก็เอาเอาไปลงเลย
กลายเป็นแบบโดนโจมตี
ใช่โอ้โห โอ้โหสะดุ้งขนลุกเลยอะ
<laughs> แชท แชทเดือดนะแชท
เดือดเลยค่ะแต่ว่าตอนแรกอุ้มไม่เห็นนะคะเพราะว่าอุ้มอะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนางงามแต่อุ้มจะไปเห็นใน TikTok แทนว่าโอ้โห รุมรุมด่ากันขนาดนี้เชียวหรออะไรอย่างเงี้ยนี่ไปทำอะไรให้แต่พอก็พยายามปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปแล้วทีเนี้ยก็มีพี่เจ้าของแบรนด์เขาก็ทักมาว่าเห็นดราม่าไหม โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่พี่งงมากเลยแล้วบอกว่าเออหนูเห็นแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้คิดไม่ได้คิดมากอะไรเขาบอกเอ้ยอย่าคิดมากนะพี่เขารู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำที่เราแบบไปเมนให้ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ขอร้องเลย หนูไม่ได้ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองไปเสียบแทนงานใครเพราะว่า ทุกๆคนเขาก็ได้รับบรีฟได้รับการจ้างเราเป็นเพียงแค่ลูกจ้างคนหนึ่งหนูมองว่าตัวเองก็คือ คนทำงานคนหนึ่งอะค่ะมีใครมาจ้างเราไปแล้วทางองค์กรของเราโอเคที่จะรับเราก็รับหนูก็เป็นแค่ลูกจ้างคนหนึ่งแค่นั้นเองเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดมีหน้าที่ทำงานก็ทำให้ดีที่สุด
เหมือนอุ้ม เหมือนเรามั่นใจ
ใช่ค่ะทางกองจะสแกนงานให้หมดไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่อะไรก็ตาม อุ๊ยอันนี้โดนตลอดอยู่แล้วเอาจริงๆพี่ฟ้าก็
จริงๆพี่ฟ้าเคยให้กำลังใจเราไหมหรือเคยคุยกันหลังบ้านไหม
พี่ฟ้าก็บอกค่ะบอกว่าเฮ้ยก็ต้องสู้ๆแต่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยซึ่งหนูก็ต้องบอกเลยว่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนกันเพราะว่าต่อให้ไม่ใช่หนูต่อให้เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในท็อปสิบเอ็ดมาอยู่ตรงหนู จะก็โดนอยู่แล้วหรือไม่ต้องเป็นทั้งสิบเอ็ดคนหรอกเอาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของปีสองพันยี่สิบสามมาอยู่ตรงเนี้ยแทนหนูก็โดนอยู่แล้ว เพราะว่าพี่อิงฟ้ามีคนเดียวค่ะ
อ่า
หนูก็จะเป็นอุ้มทวีพรคนเดียวเหมือนกัน
มันจะ cover กันไม่ได้
มันไม่ใช่ว่าหนูใช่ค่ะถามว่าหนูอาจจะดังไม่สู้พี่ฟ้าใช่มันก็แน่นอนอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าหนู ไม่มีดีอะไรเลยอืมหนูก็มีดีในแบบของหนูหนูก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นในแต่ละวันอยู่แล้ว คือหนูตกใจดิชีวิตหนูมันพลิกไปเร็วมากเลยค่ะ ตอนที่ประกวดเสร็จ คืออันนั้นมันรู้สึกว่ามันบูมแล้วอะที่จริงเอาจริงก็ตกใจตั้งแต่ตอนประกวดแล้วที่แบบแฟนๆช่วยกันซื้อน้ำพริกทำ
อ่า
ทุบสถิติแบบโอ้โหหกแสนทำยอดล้านสองอะไรอย่างเงี้ยเขา
คือ support เรา support เรา
support กันมาแบบนั้นตลอด ซึ่งอันนี้หนูก็ตกใจอยู่แล้ว เพราะหนูไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมีคนแบบมารักแล้วก็พร้อมที่จะ support หนูมากขนาดนี้คือก็อยากขอบคุณนะคะ
จาก
อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆ ตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่ของด้อมลูกคุณหนูอย่างเดียว มันจะเป็นแบบ น้องลูกเม่นก็คือเป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับบ้านคู่อุ้มกับมีนาที่เขาพร้อมที่จะ support เรา คือหนูดีใจมากที่ทุกวันนี้หนูมีพวกเขา หนูจะบอกกับพวกเขามาตลอดว่าวันหนึ่งที่หนูวันนั้นที่หนูประสบความสำเร็จอะค่ะ หนูไม่ใช่แค่ตัวหนูชนะ แต่พวกเราชนะด้วยกัน เพราะว่าหนูคือ คนที่ไม่มี พี ดี support
อืม
ไม่ไม่เคยได้ตังค์แม้สักบาทเดียวในการประกวดครั้งนี้ แต่พวกเขาพร้อมที่จะ support และดันหลังให้หนูเดินไปข้างหน้าจนหนูประสบความสำเร็จ ตอนที่หนูโดนด่า ก็ไม่ใช่หนูที่โดนด่าคนเดียว พวกเขาก็โดนด่า ด้อมหนูก็โดนด่า โอ้โหเกเรนิสัยไม่ดีสารพัด แต่พวกเขาก็ยังอยู่ โดยที่แบบไม่ไปไหน ก็อยากขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ ต่อให้วันหนึ่งหนูจบไปแล้วสำหรับ part ของ การเป็นนางงาม แต่หนูเชื่อว่าประตูบานอื่นที่จะเปิดหนูให้ไปเป็นอย่างอื่น ก็กำลังเปิดรออยู่